สวัสดีครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้ มาลองของใหม่ก่อน ครับผม มื้อนี้ผมสิมารีวิวริปเปอร์ระเบิดดินดานนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเขาเอิ่นว่าริปเปอร์ระเบิดดานเนาะเขาเอิ่นสั้นๆริปเปอร์ระเบิดดาน อันนี้น่าจะเป็นหาขานะผมโอ้ขาใหญ่ครับพี่น้องเลย <laughs> ขาใหญ่ขายาวครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ออกแบบดีไซน์ได้โคตรงามเลยครับบริษัทนี่นะครับผม กิจสมบูรณ์นะครับผม กิจสมบูรณ์นี่ซื้อติ่มไหมเนาะครับนั่นบาเบด
ครับ
นี่ครับผมเจ้าของคนเสียเบดนะครับนี่เดี๋ยวมาลองน้ำกันเลยครับนี่ โอ้สลักซื้อเจ้าของพร้อมบ่ แน่นอนนี่เลยครับ
เป็นเฮ็ดแถมให้ครับ
นี่ครับ นี่ครับโอ้สลักซื้อเป็นโลโก้ของคนสื่อเองเลยนะครับผม อ๋อคือออกแบบอย่างงามมากแต่เนาะ สุดยอดดีครับเชื่อแรกนะครับผมได้เห็นกับตาครับหางริปเปอร์ ของไอ้กิจสมบูรณ์นี่นะครับปกติผมเห็นแต่ของไอ้ นครสวรรค์สติวนะครับอันนี้เป็นรถทีมงานไร่พรเจริญ1นะครับผม อันของพรเจริญ2ผมจะใส่ของไอ้นครสวรรค์สติวนะครับ ในมาราคาเท่าไหร่ครับเสียนี่
103,000ครับ
103,000 บาทนะครับพี่น้องหาขานะครับ
มันเป็นสเปคพิเศษ
สเปคพิเศษแบบไหนครับขาแข็ง
โครงใหญ่ขายาว
อ๋อโค้งใหญ่ขายาวด้วยครับพี่น้อง
สเปคเดียวกับ7ขา
อ๋อสเปคเดียวกันก็7ขา
แต่ว่าโครงแคบกว่านิดนึง
โค้งแคบกว่านิดนึงนะครับพี่น้องอันนี้ครับ นี่ครับจากผู้ที่เพิ่นซื้อมานะครับผมกับบ่เคยรีวิวจักเทื่อนะครับเทื่อแรกนะครับนี่ได้มารีวิวของ กิจสมบูรณ์ครับเห็นแต่ไอ้ไล่จิรัตเดี๋ยวเพิ่นใส่2ขา2อันนะแต่ว่า ตอนที่ผมเป็นรีวิวรถเพิ่นน่ะผม เพิ่นบ่ได้ใส่นะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาใส่ใกล้บ้านแล้วครับพี่น้อง อันนี้เสียเบียดนี่เพิ่นใส่ของ กิจสมบูรณ์มารถ24แรงอันแนวฝังปุ๋ยเพิ่นก็ใส่ของกิจสมบูรณ์บ่ครับ
ครับ
แหม อันนี้เพิ่นก็เลยติดใจเพิ่นว่ามันดีไซน์งามดีนะเพิ่นก็เลยลองอยากได้ริปเปอร์ นี่ครับเป็นขาไงขายาวครับพี่น้อง นี่ครับโอ้มันสิลากไปบ่ล่ะครับ <laughs> จะลากไปว่าเดี๋ยวเสีย
บ่ทันลองครับ <laughs> ต้องลอง
ต้องลองเนาะ นี่ครับเมื่อนี้มา เทื่อแรกครับพี่น้องนี่เดี๋ยวมาลองกัน นี่ก็เลยคือโอกาสรีวิวให้เสี่ยเพิ่นจักหน่อยครับแล้วก็รีวิวให้เจ้าของแบรนด์เพิ่นจักหน่อยครับ เพิ่นบ่ได้สปอนเซอร์ผมดอกแต่ว่าผมก็เห็นมันงามดีผมก็เลยอยากรีวิวให้พี่น้องเมืองนะครับพี่น้อง กะมักค่ายใดก็เลือกไส้เอานะครับแต่ว่าผมว่าค่ายนี่ก็สุดที่กันนะครับแต่ว่ามันบ่ทันเห็นการทำงานของรถนะครับ มื้อนี้ก็มาพร้อมกับ เจ้ายักษ์ใหญ่เราครับ T6050 แต่ว่านี่ครับเพิ่มเติมขึ้นนี่ท่อใหม่มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราจะได้เห็นแบบรถประเทศนอกที่ ดังๆใน TikTok เห็นไหมที่เขาเหยียบกัน นี่ครับผมสเปคนี่เลย ท่อก็เป็นใครไม่ได้นะครับผมเนี่ย เบียร์ท่อซิ่งนะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับโลโก้ นี่ครับโอ้ยสั่งเบียร์แน่นอนเลยครับฝีมือมัน เฮ็ดได้ทุกแบบครับพี่น้องว่าจะสั่งมาครับ ตามสั่งครับพ่อม คักก็อาหารตามสั่งไปได้มาท่อทำตามสั่ง สั่งแบบใดเฮ็ดได้เบิดครับ ระดับสร้างเบียร์แล้วครับต้องขอขอบคุณไปยังสร้างเบียร์พร้อมนะครับพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าของรถด้วยนะครับเสี่ยเบสนะครับที่ให้ผมมารีวิวหางริปเปอร์ในมื้อนี้เนาะ โอ้หาขามันสิลากไปบ่พี่น้องขาเงาคือหรือขาใหญ่พร้อม มี safety ด้วยเนาะอ๋อนี่ครับมี safety อยู่ครับ นี่ครับบ่เหลือได้พี่น้องแต่ต่ำต่อนี่ใหญ่ๆสิขาดคือเอา <laughs> รถมันใหญ่ครับพี่น้องโอ้แต่ว่ามื้อนี้คือแดดเลย โอ้ลืมเอาหมวกมาพี่น้องเอ้ย ฝ้าวหลายฝ้าวมันรถ โอ้ยสุดยอดดีไซน์เลยงามรวยสวยหรูลูกประทัดเลยพี่น้องเอ้ย เข้ากันเลยกับไอ เดี๋ยวสิท้ายทั้งขางกันมั้ง เข้ากันเลยกับรถ นิวฮอลแลนด์เฮา นี่ครับคันนี้ได้มาจากท่าหลวงแท็กเตอร์นะครับคันนี้นะครับผม T6050 ครับ นี่ครับเป็นรถของเสี่ยก๊อฟท่าหลวงนะครับนำเข้ามานะครับผม โอ้สวยสวยงามอีหลีครับ match กันเลยเข้ากันได้ดีขนาดครับพี่น้องกับหาง โอ้ยสมกัน แต่ว่าปัญหามันสิลากไปว่าหั่นล่ะ ขาใหญ่ขาเงาครับผม อันนี้เอาไว้ยังครับเนี่ยเสี่ย
กิ่งปรับระดับความลึกแล้วก็กดดิน
อ๋อคล้ายๆครับเป็น stopper ก็ว่าได้ แล้วก็ตีดินให้มันแตกความมันบ่ อ๋อนี่นะครับผม อันนี้ก็เป็น stopper ได้นะครับคือเขาอยากให้มันลงลึกลงตื้นก็ให้มันแค่สุดตัวนี้แหละครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมารีวิวหางริปเปอร์นะครับเดี๋ยวไปชมการทำงานจริงใน EP หน้านะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใดนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามไปชมการทำงานจริงในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ